เฮ้ยทำอะไร
โอ้ยมาทำไมเนี่ย
มาหาอะไร
มาทำไม ฮะ
กินหาอะไรกินหน่อย จังหวะจังหวะ
กอดหน่อย
จังหวะ
ข้าวร้อนๆ
ยำครับ
เปิดปลากระป๋องทำได้นะ
ยำ
นั่นมันง่ายไป โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละเอาอย่างได้อย่างนั้นไอ้ตัวแรกนั่น มาจากจาเมกา
นี่ตัวแรกมัน
ฮะ
บังเงาไม่คิดเลยนะว่าจะทำแบบนี้ได้
ใช่ไหม
สุดยอด
จริงหรือเปล่าโอเค
อ้าวเฮ้ยทำอะไร
โอ้ยมาทำไมเนี่ย
มาหาอะไร
มาทำไม ฮะ
กินหาอะไรกินหน่อย
ก็จะทำมื้อเย็นอยู่พอดีเนี่ยกำลังหาอยู่ว่าทำอะไรอยู่นี่ในตู้เต็มไปหมด
นี่มะนาวสวยนะ
ฮะ
มะนาวสวย
จริงเหรอ
มันน่า ทำอะไรนะ
จริงเหรอ
อ้าวนี่ไงปลากระป๋อง
นี่เรื่องง่ายมากเลยเจอปลากระป๋องในตู้แบบนี้เนี่ย
ของนี้ทุกบ้านต้องมี
ใช่ไหม
ใช่ พอไหมล่ะ
จริง จริงเอามาอีกสัก
เอาอีกสิ
กระป๋องหนึ่งมา เนี่ยมันดีนะเนี่ยดีเนี่ย
ของเรามีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ดีนะอุตส่าห์เดินมาเจอไม่งั้นไปหยิบอะไรก็ไม่รู้ทำเนี่ยนี่เป็นวัตถุดิบง่ายๆที่บ้านที่ทุกคนต้องมีเอาละท่านผู้ชมครับก่อนที่จะทุกเรื่องเนี่ยสวัสดีกันก่อน
ใช่ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จังหวะจังหวะ
กอดหน่อย
จังหวะ
กอดหน่อยไม่ได้กอดกันเลยชีวิตเนี้ยอยู่ห่างกันเหลือเกิน
<laughs>
นี่ปลากระป๋องจริงๆปลากระป๋องเนี่ยทุกบ้านมีอยู่แล้ว
ใช่มันต้องมี
นะอยาก คิดถึงปลากระป๋องก็ยิ่งโรซ่านี่เป็น50ปีแล้วนะอยู่กับคนไทยเราเนี่ยนะ
ใช่
แล้วก็เรียกว่านี่แหละจะทำง่ายๆแต่เด็กๆนี่เวลาเราเจอปลากระป๋องมาเนี่ยข้าวร้อนๆเปิดปลากระป๋องทำได้นะ
ยำครับ ยำ
เห็นไหมไม่ต้องบอกก็รู้เลยเอาหอมใส่มะนาวบีบ
ใช่ใช่
พริกใส่แล้วผักชีใส่ก็ได้ต้นหอมใส่ก็ได้ถ้าอยากจะใส่นะ
ได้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 
มันง่ายไป
เอา
เดี๋ยวทำเป็นนี้ดีกว่าเอาปลามาชุบแป้งทอด
เอาได้สิ
แล้วก็เอาซอสเนี่ยเป็นตัวจิ้ม
ได้
เอาไหม
ได้
อ่ะลองเปิดซิเปิดยากนะปลากระป๋องเนี่ยเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นก่อนปลากระป๋องมีแล้ว
แบบใหม่แบบใหม่ อันนี้ก็เปิดง่ายนะครับไม่เปิดง่ายมีที่เปิดไม่ใช่เปิดด้านนี้นะ
นี่ อันนี้ง่ายกว่า
ง่ายไหม
มีแป้งเดี๋ยวมีแป้งแล้ว
อ้าว
เปิดปลากระป๋องดิ จริงๆแล้วเราก็มันต้องมี หอมมีพริกหน่อย จริงแล้วเนี่ยปลากระป๋องเนี่ยยังไงมันก็40-50 ปีมันยังกินอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังกินอย่าให้แตกอย่าให้แตก
เหมือนกับ
อย่าให้แตก
ไอเนี่ยเหมือนกับไข่เหมือนกันนะมันต้องมีติดตู้
ปลากระป๋องเนี่ยนะ
ใช่ทุกบ้านต้องมี
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหเก่งมากเลย
พอไหมกระป๋องเดียวพี่
สองดิ
สองนะ
อ่ะได้นี่แล้วได้แป้งแล้ว โอเค นี่ ติดแป้งหน่อย
นี้เราจะชุบแป้งนะ
ชุบแป้ง
ก็อย่าทำให้ตัวหักค่อยๆเทครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆเท
ใช่ เราชุบแป้งแห้งเสร็จแล้วปลากระป๋องเอางี้
นะแบบของเสร็จ
อาจารย์ใบหนึ่งแยกปลากระป๋องให้ที
ได้
เอาผ้ากันเปื้อนหน่อยไป
ไม่ตั้งใจ
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยไง ก็แป้งทอดกรอบ ตามสะดวกเลยอยากจะใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้อไหน ใช้ได้เลย นิดนึง
เราไม่ใช้น้ำนะน้ำไว้ใช้ทีหลัง
อันน้ำเดี๋ยวทำใส่ซอสไง
ตอนนี้เอาแต่เนื้อก่อน
โอเค
หอมทะลุแมสเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใส่น้ำมันหน่อย เอาละ นี่ปลากระป๋องนี่เราเลือกเป็นซาดีนนะครับเดี๋ยวอยู่ในบ้านเนี่ยมีไว้เนี่ย เรียกว่าอร่อยได้ตลอดเลยนี่แหละโอ้โหตัวมันสมบูรณ์มากนะมันเต็มทั้งตัวอย่างเงี้ย
มันต้อง
สุดยอด
เปิดไฟยังอ่ะ
ฮะ
เปิดไฟยังอ่ะ
ทอดอะไรเอ้ยยังไม่ได้เปิด
จ้า
<laughs> ลืมเปิดไฟ
มืดแต่ทีครับ
ยังมาแล้วเปิดแล้วอยากจะหาหม้อเล็กอีกใบหนึ่งทำอะไรรู้ไหม
ทำซอสเหรอ
ใช่นี่
ต้องงั้นสิ
ทำซอสนี่แหละ ทำซอสไอปลาของเราไว้นี้ก่อนเดี๋ยวชุบแป้งปุ๊บทอดใช่ไหม
ใช่
ส่วนซอสอยู่นี่
ใช่
เราก็เตรียมซอสเราอยู่นี่ ใส่ลงไปเลย อยู่ในหม้อเล็กๆของเรา
แล้วทำหอม
ฮะหอมซอยหอมซอย
ใส่เลย
มะนาวบีบ
ซอยไง
ซอยตำขวางยาวๆบางๆอะไรบางๆ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่ซอยนะอย่าสับ
บางพอไหมครับ
โอ้โหเอ๊ซอยเก่งเนี่ย <laughs> ไม่อือไม่อือลองฮือ
เดี๋ยวมันจะกินเล็บ
อ๋อมันมีปากด้วยนะมีดอ่ะ
มีสิ
กินตอนเผลอใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลหน่อยครับ น้ำปลาใส่ในซอสเรา โอเค ซอยพริกด้วยนะ
ครับพอไหมหอมพอไหม
อยู่พอดีนะ เดี๋ยวผมใส่น้ำไปหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำนิดหน่อยอ้าวอะไรอ่ะถามอะไร
หอมพอไหมหอมพอไหม
พอพอพออย่าไปเยอะดิ กินแล้วเปิด
พริกเอาเยอะไหม
พริกอ่ะใส่เลยนี่โอเค เดี๋ยวเราทอดปลาเป็นเทมปุระเรื่องไว้ที่นี่ ซอยเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เอาละนี่โอ้โหซาดีนเขา ตัวไหนต้องทอดทุกตัวแล้วนะเต็มตัวเลยเห็นไหมเต็มทุกตัวเลย
ตัวทุกตัว สวยสวย แล้วมีตัวอะไรกลับไหม มี
โอ้ยซอสก็เดือดอ่ะลดไฟแล้ว ลงแล้ว เดี๋ยวดูสิ เข้มข้นพอไหมโอ้โหเอา
พอไหม
พอมันมีความหวานอยู่นะ
ใช่ อยู่ไหม
อยู่แต่ที่ไม่อยู่ก็เพราะว่า เช็ดน้ำออกน้อยไปหน่อยไง ต้องเช็ดซอสออกแห้งๆหน่อยเอาพอกรอบก็ขึ้นได้เลยนะ
นี่ต้องใส่แป้งอีกหน่อย
นี่จานนู้น
ใส่แป้งเพิ่มไหมน้อย
เดี๋ยว ตักได้เลย โอ้โหนั่นขึ้นเลยพอแล้วปลามันสุกแล้วเอาแต่แป้งสุกอย่างเดียว โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละเอาอย่างได้อย่างนั้นไอ้ตัวแรกนั่น มาจากจาเมกา
ไม่ตัวแรกมันบังเงา
ฮะ โอ้บางเงา โอ้โหเอานี่ ต้องระวังหน่อยเวลาทอดก็เอา ซอสให้เขาหมดหน่อยแต่จริงๆปลาเนี่ยมันสุกอยู่แล้วไง น้ำลายไหล
เทมปุระเทมปุระปลากระป๋อง
ยังขาดอะไรอีกเนี่ย
เดี๋ยวขาดแตงกวา
ผักชีแตงกวาอย่าให้ดำนะไม่เอาเอาฝรั่งนะไม่เอาจาเมกา
ผักชีแตงกวา
นั่นโอเคแล้ว ปิดไฟเลยปิดไฟเลยได้แล้ว นี่เราได้จานแล้ว โอ้โหหอมนะ
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวซอยเลย
ร้อนไหม
ฮะ <laughs> ตัวไก่ตัวมัน
ร้อนไหม
ตัวไก่ตัวมันนะดิ
เดี๋ยวได้ตะเกียบนะเดี๋ยว
นึกว่าจะหยิบเลย
อ่า
หอมแดงใส่ พริกใส่โอ้โห ผักชีอยู่ไหนอะ
โอเคยังตู้เย็น
หนูอยู่ล่างอ่ะก็เนี่ยไปวางไว้นี่ไงโอ้โห
ไหนอ่ะเอ้า ไม่เห็นนี่ไปวางทับไว้
ใครไปทับแล้วนะ <laughs> ทับไว้เองนะ โอเคนี่มีหลายคนนะได้ดูรายการนะแล้วก็บอกว่าพี่น้องทำงานด้วยกันทำอาหารด้วยกันทำไมมีความสุขนะจริงๆเตะกันมาเยอะแล้วครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่เตะแล้ว
เตะจนหัวล้านไปข้างแล้ว
เตะไม่ไหวแล้วโอ้ต้องอย่างนี้
<laughs> จนไม่เตะแล้ว
ใช่
นะ
เลิกแล้ว
เลิกนะ นี่เดี๋ยวขอชิมซอสหน่อยชิมเป็นป่ะไม่รู้น่าจะกิน
จริงจริงจริงๆแล้วมันไม่ต้องชิมก็ได้
ทำไมอ่ะ
ระดับ
ซอสเขาอร่อยอยู่แล้ว
เขาอร่อยอยู่แล้ว
ติดหนวดนะระวัง
เห็นไหมบอกแล้ว
ใครทำอ่ะ
น้ำจิ้มอะพี่
โรซ่า
อืม
<laughs>
โอ้โหสุดยอด หอมพริกหอมพริกขี้หนูด้วยนะ มันโดนร้อน
ใช่เราก็วางให้เกะกะไว้เนี่ยครัวเนี่ย
อ่า โอ้โหไม่คิดเลยนะเนี่ย
นี่เห็นไหม
โอ้โหมันไม่ธรรมดา
เราอย่าคิดว่าปลากระป๋องเนี่ยแค่ยำอย่างเดียวนะแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำมาจากปลากระป๋องเราไปทำเป็นเทมปุระซึ่งดูสิว่ามันง่ายนะ
ไม่คิดเลยนะว่าจะทำแบบนี้ได้
ใช่ไหม
สุดยอด
จริงไหมโอเคนี่เลยเดี๋ยวมาชิมกัน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเมนูที่เรียกว่าเราคิดแต่ยำ
อืม
เด็กๆเวลาเราเข้าบ้านนะหุงข้าวจำได้ไหมปลากระป๋องเปิดมาถึงปุ๊บซอยนู่นซอยนี่ยำกิน
ใช่ ใช่
อันนี้ใหม่แล้วอยู่มาตั้งเป็น50 ปีแล้วนะปลากระป๋องเนี่ย
แต่แล้วไม่เคยทำแบบนี้
ไม่มีอันนี้คือคิดใหม่แล้วก็ทำใหม่เป็นของว่าง
อืม
นะแต่ว่าเราชิมกันก่อน
อ่ะ
โอ้โหแล้วเป็นปลาซาดีนนะ
อุ้ย
เอ้าทำไมยังไม่ตาย
ยัง เป็นอยู่เลย
เป็นชุบแป้งแล้วนะ
อืม
นี่ใส่แตงกวาด้วย ใส่หอมแดงด้วยนี่
ได้ไหม
นี่คืออาหารชนิดหนึ่งซึ่งเราอาจจะทำร่วมกันเป็นครอบครัวนะ
อืม
นั่นก็คือโรซ่าในที่อยู่ในกระป๋องแล้วเราก็มายำกันแต่นั่นก็คืออยู่มานานแล้วล่ะแล้วเรามาทำแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ต่อไปกับเราอีกเหมือนกันนะ
ใช่ นาน
ซึ่งในคอนเซปต์ของรายการเนี่ยเราจะพูดถึงว่าอาหารเชื่อมรสชาติความสุขกับครอบครัวอันนี้คือสิ่งสำคัญ
อืม อืม
ซึ่งโรซ่าอยากจะให้ทุกคนมีความเป็นครอบครัวใช้อาหารเป็นสื่อของการอยู่ร่วมกันของครอบครัวอันนี้แหละน่าจะเป็นไปได้ว่าอยากให้ครอบครัวหันกลับมาให้ความสำคัญกับการปรุงอาหารร่วมกันแล้วมีความสุขด้วยกัน
ใช่ อืม
หนึ่งในนั้นก็คือวิถีของ Family Food
บ้าน
โรซ่าปลากระป๋องโรซ่าแบบนี้ที่
ที่บ้านมีประจำแล้วนะ
แทนที่เราจะยำอย่างเดียวเราก็กลับเป็นชุบแป้งทอดได้อีกด้วยเดี๋ยวดูเด็กหน่อย
ได้ อืม
พูดกับท่านผู้ชมไปก่อนนะดูเด็กคนนี้ก่อนกงมาอุ้มหน่อย
ที่บ้านผมมีติดไว้ประจำนะครับเนี่ย
เป็นไงอ่ะ
รสชาติเขาแน่นเข้มข้นด้วยซอสมะเขือเทศทำได้ทั้งต้มยำก็ได้นะครับ
แต่ที่สำคัญนะเราเลือกเป็นไอ้นี่เป็นตัวเล็กๆเราเรียกว่าปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ
ซาดีน อ่า
ซึ่งจะได้ความตัวเล็กของเขาพอดีพอเหมาะกับการชุบแป้งทอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> โอเค
อืม
ชิมหน่อยไหมมันไม่มีพริกมันเป็นชุบแป้งทอดโอ้โห
ใช่ อร่อยไหมยกนิ้ว
เอ๊ะ ทำไงคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณโรซ่านะที่คิดคอนเซปต์ว่าโรซ่า
น่า โอเคเขิน
Family Food
อืม
ก็คือสิ่งที่มันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว โอ้อร่อย
อร่อยดีติดใจ
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
พี่นาวิ่งแล้วกันนะ
อืม
เราพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ 8:30 น.ยอดเชฟไทยทาง YouTube กับ Facebook นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบอกต้นรายการไปแล้วว่าถ้าได้ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับก็ได้เป็นกำลังใจกับทีมแล้วก็กับนี่นะเชฟหัวล้านแบบนี้แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมาฝากกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพบกันวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ thank you thank you เดี๋ยวจะซื้อยาปลูกผมให้
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับ <laughs>